ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ นิซ่าคินเซล่าจาก Evening Standard รายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังมีความสนใจในตัวของเลวายโควิลกองหลังดาวรุ่งเชลซีอย่างแท้จริง แต่สิงห์บลูยืนยันว่าผู้เล่นรายนี้ไม่ได้มีเอาไว้ขาย พวกเขาจะพยายามเก็บรักษานักเตะคนนี้เอาไว้กับทีมต่อไป แต่โควิลก็มีความทะเยอทะยานอยากที่จะลงเล่นฟุตบอลอย่างต่อเนื่อง และจะไม่ปล่อยให้ความสัมพันธ์ที่ดีของเขากับสโมสรในวัยเด็กมาบดบังความมุ่งมั่นในการเล่นฟุตบอลของเขาเป็นอันขาด กองหลังชาวอังกฤษวัย 20 ปีเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้าย และได้ออกสตาร์ทในเกมพรีเมียร์ลีก 15 นัดให้ไบรตันในสัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมาย โดยเฉพาะกับทางสโมสรลิเวอร์พูล เชลซีตั้งค่าตัวกองหลังดาวรุ่งสุดโหดหลังลิเวอร์พูลสนใจ เชลซีเตรียมตั้งค่าตัวลีวายโควิลเซนเตอร์แบ็กอนาคตไกลไว้สูงถึง 40 ล้านปอนด์หลังจากลิเวอร์พูลคู่แข่งร่วมลีกกำลังให้ความสนใจจะคว้าตัวไปคุมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้ Evening Standard สื่อเมืองผู้ดีรายงานว่าท็อดโบลี่เจ้าของสโมสรเชลซีไม่ต้องการจะปล่อยโควิลออกไป หลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาปล่อยผู้เล่นในแนวรับอย่างคาลิดูคูลิบาลีและเซซ่าอัสปริตาไปแล้ว ในช่วงที่ผ่านมาโควิลตกเป็นข่าวพัวพันอย่างหนักกับลิเวอร์พูลโดยเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือหงส์แดงอยากได้ตัวเข้ามาทดแทนเฟอร์กิล ฟาน ไดค์กองหลังชาวดัตช์ที่เริ่มโรยลา แต่ล่าสุดเชลซีพยายามทุกวิถีทางที่จะรั้งดาวเตะวัย 20 ปีเอาไว้ ในซีซั่นที่แล้วโควิลย้ายจากเชลซีไปเล่นกับไบรตันด้วยสัญญายืมตัว และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจากการลงเล่นรวมทุกรายการ 22 เกม แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าอนาคตของเจ้าตัวกับสิงโตน้ำเงินครามก็ยังไม่ชัดเจน สำหรับโควิลเป็นเด็กลูกหม้อของเชลซีที่ถูกดันมาอยู่ในทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2021 แต่ยังไม่เคยลงสนามให้พลพรรคสิงโตน้ำเงินครามแม้แต่เกมเดียว ศึกชิงตำแหน่งกองหน้าหงแดงเดวิดลินช์จาก This is Anfield รายงานว่าเมื่อสิ่งต่างๆเกิดขึ้นจากในช่วงท้ายของฤดูกาลที่แล้ว ดูเหมือนว่ากองหน้าเบอร์ 9 สำหรับเจอร์เก้น คล็อปป์จะเป็นโคดี้กัคโป และเขาเองก็กำลังอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นฤดูกาลหน้าในตำแหน่งศูนย์หน้าของทีมลิเวอร์พูลมากกว่าที่จะเป็นเพื่อนร่วมทีมอย่างดาร์วิน นูนเญซอีก แต่แน่นอนว่าสิ่งต่างๆก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้ในช่วงปรีซีซั่นในครั้งนี้ และนี่น่าจะเป็นตัววัดความสามารถของทั้งสองคนกับตำแหน่งกองหน้าของทีมหงส์แดง ซึ่งมันจะเป็นปรีซีซั่นที่จะเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นอย่างมากของทั้งคู่ เพื่อชิงตำแหน่งเดียวในทีมสำหรับฤดูกาลหน้า กูรูคอนเฟิร์มลิเวอร์พูลล้มแผนคว้าตัวกองกลางนิสร่วมทัพ โจนทานจอห์นสันนักข่าวฟุตบอลชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจที่จะไม่เดินหน้าเจรจาคว้าตัวเกเฟนตูรามกองกลางดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสนิสในศึกลีกเอิงไปร่วมทีม ในช่วงที่ผ่านมาลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวพัวพันกับมิดฟิลด์วัย 22 ปีอย่างหนักแต่ตอนนี้จอห์นสันเปิดเผยว่าสถานการณ์ต่างๆเปลี่ยนไปแล้วหลังจากหงแดงคว้าตัวโดมินิค โซบอสไลจากอาเบไลป์ซิกไปเสริมทัพได้สำเร็จและกำลังเบนเข็มไปล่าตัวโรเมโอลาเวียห้องเครื่องเซาท์แฮมป์ตันแทน จอห์นสันระบุว่าตามที่มีรายงานที่ผมรู้มาตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ยุติความสนใจในการเซ็นสัญญากับเกเฟนตูรามจากนิสแล้วและพูดตามตรงว่าผมไม่แปลกใจเลยผมคิดว่าตูรามเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างมหัศจรรย์แต่การย้ายไปยังพรีเมียร์ลีกอาจไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาในตอนนี้ ตรงกันข้ามโรเมโอลาเวียมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วและนั่นทำให้เขาเหมาะสมกว่าอย่างเห็นได้ชัดในขณะเดียวกันผมยังคิดว่าการที่ลิเวอร์พูลได้ตัวโดมินิค โซบอสไลนั้นทำให้โอกาสของตูรามน้อยมากๆที่จะได้ย้ายไป สำหรับลิเวอร์พูลได้นักเตะใหม่ไปเสริมทัพแล้ว2รายประกอบด้วยโซบอสไลและอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์จากไบรตัน คริสคานจาก 90 Minute Football รายงานว่าดูเหมือนว่าตอนนี้บอร์นมัธและเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้มีการสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของโจโกเมสมาอย่างลิเวอร์พูลแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ มีแนวโน้มมากยิ่งขึ้นที่โกเมสอาจจะย้ายออกจากทีมหงแดงมากขึ้นเนื่องจากตอนนี้ลิเวอร์พูลเองก็กำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กรายใหม่เพิ่มเข้ามาในทีมของพวกเขาอีกหนึ่งคนในหน้าร้อนนี้ ลาเฟล ฮอนิกสไตน์รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์รู้สึกชื่นชอบอย่างมากกับผลงานของทั้งเคอร์ติส โจนและฮาวิเอลเลียตสองคู่หูจากลิเวอร์พูลในการไปรับใช้ทีมชาติอังกฤษ U21 ในทัวร์นาเมนต์ยูโร U21 2023 ในครั้งนี้เป็นอย่างมากทั้งคู่พาทีมชาติอังกฤษ U21 เข้าไปถึงรอบตัดเชือกที่พบกับทีมชาติสเปน U21 ได้สำเร็จแล้วในตอนนี้และแน่นอนว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญให้แก่ทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าด้วยเช่นเดียวกัน โมซาลาห์และเจดอนซานโชดิ่ง 10 แข้งค่าตัวลดฮวบหลังฟอร์มร่วง เว็บไซต์ Transfer Market เผยอันดับ 10 แข้งดังที่มีค่าตัวประเมินลดลงแบบน่าตกใจหลังจากโชว์ฟอร์มย่ำแย่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานำโดยพอล ป็อกบาสตาร์ยูเวนตุสที่ลดลงกว่าครึ่งภายในระยะเวลาเพียงปีเดียวเท่านั้น พอล ป็อกบามิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสของยูเวนตุสกลายเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวประเมินลดลงมากที่สุดที่ 69% เพียงในระยะเวลาแค่ปีเดียวซึ่งทำให้อดีตสตาร์ผีแดงมีค่าตัวเหลือเพียงแค่ 13 ล้านปอนด์เท่านั้นทั้งที่เคยมีค่าตัวแพงสุดในโลกหลังจากย้ายมาลายกลับมาอยู่กับทัพปีศาจแดงด้วยค่าตัว 89 ล้านปอนด์ในปี 2016 ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ Transfer Market ขณะที่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูลเข้ามาติดโผเช่นกันโดยมีค่าตัวประเมินลดลงเหลือเพียง 36 ล้านปอนด์เท่านั้นโดยลดลงจาก 64.5 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วหรือคิดเป็น 27.8% แม้ว่าจะทำผลงานได้ไม่เลวในฤดูกาล 2022-2023 จากผลงาน 19 ประตู 12 แอสซิสต์ ส่วนเจดอน ซานโชปีกดีกรีทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีค่าตัวลดลงเหลือแค่ 39 ล้านปอนด์เท่านั้น จากจำนวน 65 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ที่แล้ว โดยคิดเป็น 40% ด้วยกัน 10 อันดับนักเตะค่าตัวลดลงมากที่สุดจากซีซั่นที่แล้ว ซาดิโอ มาเน่ค่าตัวซัมเมอร์ที่แล้ว 60.5 ล้านปอนด์ ค่าตัวปัจจุบัน 21.5 ล้านปอนด์ 64% วิลเฟรด เอ็นดีดี 41.5 ล้านปอนด์ เป็น 21.5 ล้านปอนด์ 58% พอป็อกบา 41 ล้านปอนด์เป็น 13 ล้านปอนด์ คิดเป็น 69% เจดอน ซานโช 65 ล้านปอนด์เป็น 39 ล้านปอนด์ 40% โรเมลู ลูกาคู 60 ล้านปอนด์เป็น 33 ล้านปอนด์ 43% ยูริ เตรมอง 47.5 ล้านปอนด์เป็น 21.5 ล้านปอนด์ 35% โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 64.5 ล้านปอนด์เป็น 36 ล้านปอนด์ 27.8% ซนเฮืองมิน 64.5 ล้านปอนด์เป็น 43 ล้านปอนด์ 33% แอนดรู โรเบิร์ตสัน 49 ล้านปอนด์เป็น 34 ล้านปอนด์ 39% เฟเดริโก เคียซ่า 55 ล้านปอนด์เป็น 34 ล้านปอนด์ 39% ริโอเชงคาร่าโค้ชขิงซบซาอุเอ่งเงียบกริบริโอเฟรนานพูดถึงเจมี่คาราเกอร์หลังจากที่สตีเวนเจอราร์ดย้ายไปทำงานให้สโมสรอัลอิติฟากในประเทศซาอุดิอาระเบีย ก่อนหน้านี้คาราเกอร์เคยแสดงความคิดเห็นเป็นกังวลเกี่ยวกับการลงทุนของซาอุดิอาระเบียในวงการกอล์ฟซึ่งผู้เล่นระดับท็อปหลายรายถูกดึงเข้าไปร่วมทัวร์นาเมนต์การแข่งขัน คอมเมนต์ของคาราเกอร์ในเวลานั้นเกิดขึ้นตอนที่มีข่าวว่าลีกฟุตบอลของซาอุดิอาระเบียจะทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อคว้าตัวเบร์นาโด ซิลวาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เจมี่คาราเกอร์นายไปไหนละเพื่อน ฉันได้ยินคำพูดแง่ลบมากมายเกี่ยวกับซาอุดิ โอ้เบร์นาโด ซิลวา ฉันไม่อยากจะเชื่อ มันน่าเสื่อมเสียจริงๆ เรื่องนี้ต้องมีการสอบสวน สตีเวนเจอราร์ดเขาก็ย้ายไปเหมือนกัน นายเคยแบกสตั๊ดและถุงให้เขาจากแอนฟิลด์ไปที่เกมการแข่งขัน ตอนนี้เด็กของนายก็ย้ายไปที่นั่น ฉันไม่ได้ยินเสียงของนายสักแอะ ไม่เห็นได้ยินเลยว่านายผิดหวังแค่ไหน ฉันอยากได้ยินคาราเกอร์ออกมาพูด ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าสตีวี่จะย้ายไปที่นั่น เอาจริงๆผมตื่นเต้นกับคนที่ย้ายไปที่ซาอุดินะ เพราะว่าเป็นซาอุดิ ผู้คนก็เลยกลายเป็นบ้ากัน ประเทศต่างๆและลีกต่างๆก็ทำแบบเดียวกันเป๊ะมาตลอดหลายปีแล้ว ด้านคาราเกอร์ได้ออกมาตอบโต้เฟอร์ดินานด์ระบุว่า ฉันไม่เคยวิจารณ์ซินวา เบนเซม่า เนเวส หรือสตีวี ฉันไม่ชอบที่ซาอุดิพยายามซื้อฟุตบอลเหมือนที่ทำกับกอล์ฟ แมนยูลุ้นหนักโอนาน่านิวคาสเซิลล่าโบนุชีอัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ 7 กรกฎาคม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยกระดับข้อเสนอขอซื้อตัวอองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูคนเก่งอินเตอร์มิลานเป็น 50 ล้านยูโร โดยแยกเป็นเงินการันตีจำนวน 45 ล้านยูโรบวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 5 ล้านยูโร ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ ถึงแม้ในรายของโอนาน่ายังต้องลุ้นต่อ แต่แมนยูไนเต็ดกำลังจะได้ตัวไอซอนซูซูกิผู้รักษาประตูดาวรุ่งทีมชาติญี่ปุ่นของอุราวะเรดไดมอนด์มาร่วมก๊วนที่ราคา 5 ล้านปอนด์โดยว่ากันว่าปีศาจแดงจับตาดูฟอร์มในทวารวัย 20 ปีรายนี้มา 6 ปีแล้ว ข่าวจากสโปนิชิ อาร์เซนอลได้นัดหมายที่จะทำการตรวจร่างกายเดแคลนไรซ์ว่าที่กองกลางคนใหม่วันศุกร์นี้ก่อนเซ็นสัญญาและเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ ลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจที่คว้าตัวลีวายโควิลเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งเชลซีมาร่วมทีม ข่าวจากฟุตบอลลอนดอน ขณะที่ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนก็หวังที่เซ็นโควิลมาร่วมทัพแบบถาวร หลังจากที่ปรากหลังวัย 20 ปีทำผลงานได้น่าประทับใจ ระหว่างถูกยืมตัวมาใช้งานในฤดูกาลที่แล้ว ข่าวจากฟุตบอลลอนดอน ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนยังคงหวังได้เงินระดับ 100 ล้านปอนด์จากการขายมอยเซสไกเซโดกองกลางดาวรุ่งคนเก่ง ซึ่งกำลังเป็นที่หมายปองของเชลซี หลังจากที่เห็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดขายเดแคลนไรซ์ให้อาร์เซนอลในราคารวมโบนัสสูงถึง 105 ล้านปอนด์ข่าวจากเดลี่เทเลกราฟ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดทำฮือฮาโดยหวังที่จะดึงเลโอนาร์โด โบนุชชีเซนเตอร์แบ็กจอมเก่ายูเวนตุสมาเสริมแนวรับ โดยได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับเอเย่นกัปตันทีมชาติอิตาลีวัย 36 ปีแล้ว ข่าวจากเกาโชเมกาโต แอสตันวิลล่าและเอเวอร์ตันต่างกำลังให้ความสนใจ ที่จะเซ็นสัญญากับวิลเฟรดยอนโตปีกร่างเล็กทีมชาติอิตาลีของลีดยูไนเต็ดข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ